สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ช่องออนซอนถิ่นอีสานก็เดินทางมาที่ วัด จุมศรีพัฒนารามนะครับผมก็ปู่ชีพระขาวนะครับผมมาติดตามตัวเลขในงวดวันที่ 16 กันยายน 63 นะครับผมแอดเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมตัวเลขเดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูนะครับผมว่าตัวเลขจะได้เป็นตัวไหนนะครับผม ตัวเลขของหลวงปู่ชีพระขาวนะครับ พอดีแอดก็เดินทางมาถึงพอดีก็ติดธุระอยู่ในรถแป๊บหนึ่งครับผมมันไม่ได้เจอช็อตเด็ดเลยนะครับ ผมเดี๋ยว ไปติดตามตัวเลขของหลวงปู่นะครับบอกว่าปู่ตัวเลขได้แล้วนะครับผมตัวเลขได้แล้วนะครับ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 63 นะครับได้มาแล้วครับตัวเลข ครับ ดูบรรยากาศนะครับ
แม่ที่จำอยู่สิ FC ตัวนี้
ครับผม ยืนยันนะครับที่ ถึงสถานที่จริงนะครับผมแล้วก็แอดจะ มาเช่าบูชา เหรียญหลวงปู่ชีพระขาวให้กับ FC นะครับผม คุณจอยนะครับที่อยู่ เนเธอร์แลนด์นะครับผมคุณจอยฝากเช่าบูชาด้วยนะครับ ส่วนตัวเลขได้แน่นอนนะครับผมตัวเลขได้มาแล้วนะครับ ครับผมนี่ก็ เป็น ศาลปู่ชีพระขาวนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ วัดจุมศรีพัฒนารามมารอลุ้นตัวเลขกัน ในงวดวันที่ 16 กันยายนนะครับผม
นะครับผมตะขอเรียกเงินเรียกทองเกาะเงินเกาะทองไว้นะครับผมไว้ในเฮี้ยนไว้ในซ่านติดกระเป๋านะครับเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองตะขอเงินตะขอทองนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์หรือติดต่อได้แล้วเราจะปักหมุดให้นะครับเบอร์โทรจะปักหมุดให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้าน เมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับท่านใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะมีโชคนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลย
ไม้อยู่หลังศาล ปู่ชีพระขาวนะครับผมตอนนี้
ต้นนี้กับต้นโพที่นู่นจะได้เลขเดียวกันครับ
เลขเดียวกัน
ได้เป็นตัวเดียวกัน
ขนลุกเลยผม
815 กับ 53 ใช่ไหมครับที่เห็น
โอเคครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขก็เจอแล้วนะครับ
อ๋อ
338นะครับ
ครับ ตัวนี้ให้เป็นฮานอยเหรอ
ไม่เป็นรอยบ่จ้ะ
อ๋อฮานอยได้เป็น 38 นะครับ
เป็นเลขของพระอาจารย์
ไหนมองได้มองได้พี่ นี่แม่มองในโทรศัพท์ผมไม่เห็นมองได้บ่
ไปเบิ้งน้ำเพิ่นดอกเขาไปเห็นในเบิ่งในโทรศัพท์ ไปเลยค่ะ
มองได้ครับผม
โอ้ยอย่าค่ะโทรมา
ที่อาจารย์จะไปสร้างใหม่
เห็น
เห็นตัวเดียวกันแกมีเส้น
อ๋อแต่เห็นอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่อีก แปดเลยนะ
วัดที่จะไปสร้างใหม่
มัดที่ไปสร้างใหม่
วัดใกล้ไหมอาจารย์วัดที่จะสร้างใหม่ที่ไป
ไปจากนี้ประมาณ โลกกว่าๆเนี่ยครับ
โลกกว่า
ครับโลกกว่า
พอไปสร้างนี่เสร็จเดี๋ยวแกไปสร้าง
ปู่ชีปะขาวก็จะย้ายไปอยู่
ไปคู่กันอยู่
จะย้ายไปวัดใหม่
ครับเพราะว่าต้องย้ายออกครับเพราะว่าอยู่บ่ได้มันอยู่ บ่อาพาธก็สิเป็นแนวอื่นจังซี่นะ
อ๋อต้องย้ายต้องหลวงปู่ต้องย้ายไปเรื่อยมาครับก็สร้างแล้วก็ต้องย้าย
ครับ
อ๋อครับเป็น เคล็ดเนาะเป็นบารมีเนาะที่เพิ่น
สร้างทางนี้แกจะบารมีจะมาทางนี้ครับ
ครับ
ครับ
บารมีการ
สร้างแล้วก็ต้องย้ายไปเนาะครับเนาะย้ายไปตาม
ย้ายไปสร้างที่พุ่นแล้วก็ว่ากลับมานี่ได้คือเก่าครับ
แต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นไปขอได้ต้นไม้ได้ก็คือ815กับ53ครับ
8 5 3
ครับ คือว่าเลขใหญ่ครับตัวนั้น
อันนี้เลขใหญ่ป่ะครับ
ครับเลขใหญ่อันนี้เลขห้าน้อยครับ
อันนี้เลขห้าน้อยแล้วเมื่อกี้นี่เนาะ
อ๋อที่ชี้เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
อ๋อ
ที่เมื่อกี้นี่ยังเนาะลืมเนี่ย
338
338เลข338
แล้วที่นี่เลขใหญ่ของปู่ชีพขาวนี่เพิ่นจะให้มื้อใดครับ
เขาให้ไปแล้วนี่ครับ
815
815กับ
ออกหวยใหญ่ออกหวยห้าน้อยไม่แน่นอนโยม
ให้หวยใหญ่ไปแล้วบอก815
ครับ
หวยใหญ่
งวดนี้815เนาะ
815กับ
815กับ53ก็คือหวยใหญ่วันที่16กันยายน63นี้
ครับ
เข้าเป๊ะเลยโยม
เข้าเป๊ะเลยเนาะ
เอาไม่ได้สองตัว
แล้ววันที่15เนี่ยจะให้อีกไหมครับนี่ ไม่ได้ให้แล้ว
บ่ครับบ่
ให้ครั้งเดียวเลยครับ
ให้ครั้งเดียวเนาะ
ครับครั้งเดียว มันคิดเลขมันผมซ้ำกันอยู่โยม
จะรับปูให้ครั้งเดียว
ที่ว่าห้าน้อยนี่ก็มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ครับ
เข้าทุกมือเลย
3 วันก็ไปเอา3 วันก็ถูกมา3 วัน
ห้าน้อยเมื่อกี้บอกเลยนะ338
เขาเท่าละ2ห้าน้อยเนี่ย
อ๋อ
1ห้าน้อยเนี่ย
โอ้ปกติเนี่ยเขาพิเศษเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เล่น3 5น้อยกันบางทีก็เข้า2 5น้อย
338แล้วครับห้าน้อยมื้อนี้
ครับ
แต่โยมไปคิดเอา
อย่าลืมมาเลข3กับเลข8เป็นตัวเดียวกันด้วย
อ๋อเนาะอาจจะเป็นตองแปดก็ได้เนาะวันนี้วันพาความนี้ครับอาจารย์
ครับ
วันนี้วันพาอาจจะตองแปดก็ได้
ก็เข้าได้มาแบบนี้พี่เอาตามหลวงพี่เลยครับอาศัยบารมีหลวงพี่เนาะอาศัยโชคลาภ
หลวงพี่แกมีเซนส์เนาะแกจะ มีเซนส์มองเห็น
อาศัยโชคจากแก
อาศัยโชคกับแกเนาะตัวเลขก็ได้มาแล้วเนาะ ครับผม
ตัวเลขใหญ่ก็ได้แล้วนะครับผม815กับ53นะครับ815กับ53นะครับผม
นั่นเป็นเลขใหญ่ ออกนี่ไม่แน่มันก็ออกนู่น
ครับผมซื้ออย่างเนาะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจัง
จำนง
ปัจจายโน
แก้ว
ตาโล
สาบ้านเลขที่
ทันติอายุวันโนสุขัง
192 หมู่ 13 บ้าน หนองตะเทา หนอง ตะเทาทอเอาเทาไปรษณีย์77110เบอร์โทร
มีเงินเหรียญบาทมั้ยลูก
ครับผม แล้วก็เช่าบูชาเหรียญปู่ชีผ้าขาว3 เหรียญนะครับ
เอาใส่ให้เพิ่นแล้วก็ใส่ซอง
พระ หล วงพ่อให้ไปขอ
หลายๆเนี่ยอย่ากี่ที
อธิษฐานกับพ่อปู่ชีผ้าขาวนะครับผมอธิษฐานเอานะครับผมเดี๋ยวแอดก็จะเดินเข้าไปในศาลพ่อปู่ชีผ้าขาวนะครับ
หลาย หลาย
ครับผม แอดก็ได้มา อธิษฐานกับพ่อปู่ชีผ้าขาวนะครับผม นะครับก็เหรียญก็เห็นก็ยังเหลือเยอะนะครับผมเหรียญปู่ชีผ้าขาวนะครับ คือปู่ชีผ้าขาวนะครับผมแล้วก็อธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็แจ้งให้เขาทราบอย่างนี้โยม ผู้สื่อข่าวคือส่งผ่านท่านก็ได้มันจะง่ายดี แล้วทีนี้ท่านก็บวกเข้าไปว่าค่าส่งค่าอะไรเท่าไหร่ของท่านแต่ท่านเอากลับมาก็คือ399แค่นั้นเองเพราะว่าผมอาจารย์ก็บอกกับโซเชียลทุกโซเชียลว่าให้เป็นตัวแทนให้หน่อยเพราะว่าอาจารย์เองก็ไม่ไหวใช่ไหมล่ะ ทีนี้บางครั้งก็เข้าไปในไลน์อาจารย์ตัวนี้ก็ประมาณเกือบหมื่นแล้ว มันก็ไม่สามารถติดตอบได้ ทีนั้นอยากถ้าจะให้ผ่าน
ครับผม
พวกเนี่ย จองเหรียญอะไรนี่ก็ผ่านผู้สื่อข่าวเลยเสร็จแล้วท่านก็ถึงจะมารวบรวมมา แล้วก็ส่งให้ก็บวกค่าอะไรเข้าไปของท่าน
แล้วก็ 399
ไปเลย
อ๋อก็คือ
นั่นเอง
ออกจากวัด399ใช่ไหมครับออกจากวัดก็คือ399
399 ได้เลย ใช่ที่วัดออกจาก 39แต่ถ้าพวกกับพวกท่านท่านอาจจะบวกค่าส่งค่าเสริงอะไรเข้าไปเวลาพวกท่านมารับก็มารับจำนวนเท่าไหร่กี่เหรียญท่านก็รับเอาไป
อ๋อ ครับผม
มันจะง่ายดี
นี่
มันจะดีกว่า
จะได้ช่วยพระอาจารย์ในการสร้างบุญเนาะ
สร้างศาลาการประเรียนเรา
สร้างศาลาการเรียน
ซื้อที่
ซื้อที่
ด้วย
ซื้อที่ให้ปู่จะสร้างปู่พญานาคด้วยใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้เหรียญก็ยังเหลือเยอะใช่ไหมครับ
เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะ
เพราะว่าเพิ่งปล่อย
เพิ่งปล่อยเนาะ
รุ่นแรกนะครับตอนนี้รุ่นแรก
เพิ่งอันถ้าจะเข้าไปดูในนั้นน่ะ คือเราเพิ่งปลูกเสกเรียบร้อย
อ๋อ
อีก7 วันถึงจะออกมาได้
อ๋อ
เหรียญน่ะ
เข้าไปดู
ตอนนี้เขาส่งมาก็ประมาณ 20,000 เหรียญ
ครับ
ยังมีพอให้กับพวกท่านอยู่ มีเงินเหรียญบาทไม่รู้
ครับผม แล้วก็เช่าบูชาเหรียญปู่ชีผ้าขาว3 เหรียญนะครับ พระ หลวงพ่อให้ไปขอ อธิษฐานกับพ่อปู่ชีผ้าขาวนะครับ ผมอธิษฐานเอานะครับ ผมเดี๋ยวแอดก็จะเดินเข้าไปในศาลพ่อปู่ชีผ้าขาวนะครับ